เกินต้านมายด์ ณภศศิ นุ่งชุดลูกไม้ออกจากบ้านเหลียวหลังมองเพียบ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับมายด์ ณภศศิ เราจะได้เห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ชมภาพสวยๆ ได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวมายด์ ณภศศิ ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็สวยสะบัด เหมาะสมกับเธอไปซะหมด อย่างล่าสุดเธอก็มาในชุดเดรสลูกไม้ยาวสีดำ แถมแหวกข้างสูง เว้าหลัง เผยความเซ็กซี่แบบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ ถ้านั่งโพสท่าว่าแซ่บมากๆแล้ว ยืนโชว์ชุดเต็มๆเนี่ยก็ทำเอาหลายคนนั้นตะลึงหนักมากเลยล่ะค่ะ แห่คอมเมนต์ชมบอกว่าชุดสวยมากค่ะ ต้องตามแล้วโหสับมาก วันสบายๆของคุณมายเขา Love this เซ็กซี่ที่สุดเกินต้านค่ะซีสเป็นต้น ชุดนี้บอกได้เลยค่ะว่าแซ่บไฟลุกไปเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ